ต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสการเมืองอยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะเราจะพบกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมพร้อมกับประเด็นการเมืองร้อนๆค่ะสำหรับประเด็นการเมืองสัปดาห์นี้เราจะพันไปที่เรื่องของการเมืองและความมั่นคงเพราะว่าตอนนี้ทหารไทยเสียขาขาที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานำมาซึ่งการปลดแอกปฏิญญาสันติภาพ Joint Declaration ที่ไทยและกัมพูชาได้มีการลงนามร่วมกันที่มาเลเซียแล้วมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานปลดแอกแล้วค่ะ ปลดแอกปฏิญญาสันติภาพคุณอนุทินย้ำชัดนะคะว่าเราเคยคิดว่า ความเป็นปรปักษ์ของกัมพูชาที่มีต่อไทยเนี่ยมันน่าจะลดลงไปแล้วแต่ในความเป็นจริงคือมันไม่เคยลดลงไปเลยและล่าสุดที่ประชุมสมชมีมติไฟเขียวให้กองทัพตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังคำถามตัวใหญ่ๆที่เราจะท่องแกะรอยและถอดรหัสก็คือเมื่อมีการปลดแอกปฏิญญาสันติภาพแล้วเนี่ย มันจะยังไงคะเรื่องไทยกัมพูชา มันจะหาทางออกไม่ได้หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เราจะค่อยๆแกะรอยและถอดรหัสไปพร้อมๆกันเพราะกองทัพไม่มีใครบอกค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดจากขาที่เจ็ดค่ะ นี่เป็นขาที่เจ็ดที่ทหารไทยต้องเสียขาหลังจากที่ไปลาดตระเวนบริเวณห้วยตามาเรียอยู่ในพื้นที่ควบคุมของประเทศไทยนะคะแต่ว่าไปเหยียบระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง และทำให้ทางด้านของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ต้องเสียขามีผู้ร่วมชะตากรรมบาดเจ็บอีกทั้งหมดเนี่ยสามคนบางคนแน่นหน้าอกบางคนโดนสะเก็ดระเบิดแต่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า นี่คือเจ็ดทหารไทยที่ไปเหยียบกับระเบิดซึ่งมันไม่ต่างจากอาวุธที่รอเวลาโจมตีและเอาชีวิตทหารไทยนะคะนี่คือเสียขาแต่บางคนเสียชีวิตไปแล้วในการสู้รบเมื่อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาและย้ำอีกครั้งนี่เป็นระเบิดใหม่แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีสื่อมาเลเซีย พยายามตีข่าวว่า คณะ เอ โอ ที ที่กัมพูชาพาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่ากัมพูชาเดินเกมเร็วหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บ ก็มีการพา เอ โอ ที ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าสื่อมาเลเซียก็ไปประโคมข่าวว่าเอาสรุปว่า เอ โอ ที เขาบอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่านะคะตรวจสอบล่าสุดกองทัพบกยืนยันค่ะว่าสื่อกัมพูชา ที่ประโคมข่าวออกไปหรือว่าสื่อไทยที่ไปงับข่าวที่มาเลเซียนำเสนอว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าเนี่ยสรุปว่า สื่อ เบอร์นาม่าของมาเลเซีย ลงข่าวผิด ล่าสุดแก้ข่าวแล้วนะคะ Top News ออนไลน์เรามีการประมวลเรื่องนี้ท่านผู้ชมสังเกตด้านบนคือของเดิม ของเดิมและด้านล่างคือของใหม่ย้ำอีกครั้งว่าสรุปสื่อมาเลเซียลงข่าวผิดคำถามตัวใหญ่ๆก็คือความเป็นกลางของประเทศที่จะเข้ามาเป็นคนกลางในการเจรจาสันติภาพเนี่ยมันจริงใจมากน้อยแค่ไหน แล้วเรายังจะไว้ใจให้ประเทศอื่นเข้ามาสอดแทรกความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาหรือไม่กองทัพบกย้ำชัดนะคะว่าระเบิดล่าสุดที่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ไปเหยียบเป็นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง และเพิ่งจะเข้ามาวางใหม่และที่มันชั่วร้ายและเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเข้ามาวาง หลังจากที่ไทยและกัมพูชาเราลงนามปฏิญญาสันติภาพหรือว่า Joint Declaration นี่คือไทม์ไลน์ที่ถูกนำเสนออยู่ในแฟนเพจกองทัพบกทันกระแสค่ะก็มีการไล่ไทม์ไลน์ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันต้องไปดูว่าพื้นที่เกิดเหตุคือจุดไหน สิบเจ็ด ตุลาคม ทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ จุดนั้นเนี่ยมันคือห้วยตามาเรียห้วยตามาเรียเนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างปราสาทเขาพระวิหาร แล้วก็ภูมะเขือ อยู่กึ่งกลางระหว่างเขาพระวิหารแล้วก็ภูมะเขือ ซึ่งทหารไทยเนี่ยยึดภูมะเขือได้ เมื่อเรายึดภูมะเขือซึ่งเป็นจุดศูนย์ข่มได้ ห้วยตามาเรียที่กัมพูชาเคยมาตั้งบังเกอร์เอาไว้ก็ล่าถอยออกไป ทหารไทยก็เลยเข้าไปยึดพื้นที่ห้วยตามาเรียตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมหลังจากนั้นก็มีการวางรั้วลวดหนามค่ะ มีการวางรั้วลวดหนามเพื่อตีอาณาเขต แล้วก็มีการไปลาดตระเวนเคลียร์จนมันเป็นพื้นที่สีเขียว นั่นแปลว่าพื้นที่ห้วยตามาเรียเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วถูกไหมคะแล้วเรามีการล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้รอบๆหลังจากนั้นค่ะ ทหารไทยไปลาดตระเวนแล้วเจอว่า ลวดหนามหีบเพลงที่เราล้อมเอาไว้มันมีร่องรอยการถูกตัดทำลายซึ่งมันผิดปกติก็จะเข้าไปทำการซ่อมแซมและไปตรวจสอบ สิบพฤศจิกายนเหยียบกับระเบิดจ่าสิบเอกเทิดพงษ์ขาขาด เพราะฉะนั้นอนุมานได้เลยว่านี่คือระเบิดใหม่และดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามในกัมพูชามันไม่ใช่ระเบิดที่วางเอาไว้ก่อนหน้านี้และนอกจากจ่าสิบเอกที่เสียขาไปแล้วหนึ่งขาเนี่ยนะคะ ถัดไปอีกหนึ่งวันเราเจออีกหนึ่งทุ่นค่ะ เราเจออีกสองทุ่นสามทุ่นสรุปว่าตรงนั้นมีกระจุก พี เอ็ม เอ็น สอง เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คุณอนุทินลงพื้นที่ไปที่ภูมะเขือแล้วไปเจอทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เรากู้มาได้ คือถ้ากู้ไม่ได้แปลว่าต้องมีทหารไทยไปเหยียบอาจจะขาขาดบ้างแน่นหน้าอกบ้างบางคนเสียชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมประเทศไทยต้อง ปลดแอกปฏิญญาสันติภาพโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยก็มีการนำเสนอแล้วก็เกาะติดยกตัวอย่างเช่นอันนี้ที่ฉันประมวลให้สื่อต่างชาติเนี่ยก็มีการมาเกาะติดเรื่องนี้แล้วส่วนใหญ่พาดหัวไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือกัมพูชาวางทุ่นระเบิดทำให้ประเทศไทยต้องทำการฉีก Joint Declaration ไม่ว่าจะเป็นอันนั้นเป็น The Daily Beast เป็นสื่อสหรัฐฝั่งนู้นนะคะอันนี้ Bloomberg อันนี้ เอ็น เอช เค สื่อญี่ปุ่นนะคะหรือแม้กระทั่ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เกาะติดเรื่องนี้ท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทันทีที่กัมพูชา วางทุ่นระเบิดและทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดเรื่องนี้ทำให้ทางประเทศไทยต้องมีการประชุมสภาความมั่นคงนะคะเพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้มีการลงนามปฏิญญาสันติภาพไปแล้วเรียบร้อยผลการประชุมสภาความมั่นคงระบุเลยว่าเราจะระงับการ ลงนาม Joint Declaration เอาไว้ก่อนไม่มีกำหนดด้วยนะคะและท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลขึ้นไปที่ภูมะเขือประกาศเลยนะคะว่า ในเมื่อกัมพูชา ไม่ทำตามปฏิญญาสันติภาพ สิ่งที่เราตกลงกันไว้เพื่อเดินไปสู่สันติภาพมันจบลงแล้วเดี๋ยวลองย้อนกลับไปฟังวินาทีการประกาศปลดแอกปฏิญญาสันติภาพจากท่านนายกค่ะ
ของเรา ก็ ประเทศไทยเป็นของเราครับนะครับแล้วที่ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือประเทศไทย นะครับใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้ แต่ว่า วันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้ วันนี้เราถือว่า สิ่งที่เราได้ มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะ เดินไปสู่ การมีสันติภาพ มัน จบลงแล้ว สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำ โดยที่ไม่ต้องไป หารือหรือว่าปรึกษา หรือขออนุญาตใคร นะครับ เราได้มีการ หารือพูดคุยกับทาง กองทัพ เมื่อเช้านี้นะครับได้ข้อสรุปมาค่อนข้างชัดเจน นะครับในการปฏิบัติก็ทางกองทัพ นะครับผ่านกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ รับทราบอยู่แล้วว่าจะต้อง ปฏิบัติอย่างไรบ้าง เราไม่เคย คิดที่จะ ยอมหรือว่า เสียเปรียบใดๆกับฝ่ายตรงข้ามนะครับตรงกันข้ามเรา วางตัวเป็นผู้กำหนด บทบาทอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ก็เช่นกันก็ยิ่งทำให้ ตัวผมในฐานะรัฐบาล เป็นคนลงนาม ใน ปฏิญญา ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าณขณะนี้สี่ข้อในปฏิญญา ประเทศไทยไม่ปฏิบัติแล้ว นะครับแล้วก็จะ กำหนด
นี่คือท่าทีที่ชัดเจนของนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะ สี่ข้อที่ลงนามเอาไว้ในปฏิญญาซึ่งผมเป็นคนไปลงนามเองชัดเจนว่าหลังจากนี้เราจะไม่ปฏิบัติแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราตกลงกันไว้เพื่อนำไปสู่สันติภาพมันจบลงไปแล้วตั้งแต่ที่มีทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ห้วยตามาเรีย แล้วก็ในช่วงเช้าของวันนั้นเนี่ยจริงๆมีการประชุมสภาความมั่นคงนะคะที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.มีมติเลยค่ะว่าหนึ่งเราจะมีการระงับ Joint Declaration เอาไว้และสองก็คือเราจะ ประท้วงเรื่องนี้ไปยังกัมพูชาและเราประท้วงไปแล้วประท้วงอย่างรุนแรงไปที่กัมพูชาและที่สำคัญคือเราก็จะแจ้งเรื่องนี้ไปยังสหรัฐ แจ้งเรื่องนี้ไปยังมาเลเซียเพราะคุณเป็นเจ้าภาพถูกไหมคะคุณเป็นคนกลาง ในการดึงให้ไทยและกัมพูชามาปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพแต่สุดท้ายกัมพูชาไม่ทำเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำค่ะถ้าไปดูในแฟนเพจกองทัพบกทันกระแส ก็มีการรวบรวมสรุปเอาไว้ว่าสาระสำคัญของการประชุมสมชเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างย้ำชัดว่า เรา ได้ ปฏิบัติทุกอย่างอย่างเป็นระบบแต่เป็นกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลถ้ากัมพูชาอยากจะให้เรากลับมาสู่กรอบ Joint Declaration คุณต้องแสดงความจริงใจมากกว่าการออกมาบอกขอโทษ มันต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้นและสุดท้ายอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ค่ะนั่นก็คือไฟเขียวให้กองทัพตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังนี่คือประเด็นที่เราต้องถอดรหัสต่อเมื่อสมช.ส่งสัญญาณแบบนี้ไฟเขียวให้กองทัพ ตอบโต้ได้ตามกฎการใช้กำลัง ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการลงนามปฏิญญาสันติภาพปฏิญญาสันติภาพคืออะไรมันมีสี่ข้อค่ะที่เรากับกัมพูชาตกลงร่วมกันหนึ่ง ถอนอาวุธหนัก สอง กู้ทุ่นระเบิดสาม ปราบสแกมเมอร์และสี่เคลียร์บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว คุณอนุทินบอกว่าสี่ข้อนั้นเราไม่ทำแล้วเพราะว่าปฏิญญาสันติภาพมันมันจบลงแล้วและหลังจากนี้ไฟเขียว ให้ทางกองทัพสามารถ ตอบโต้กัมพูชาได้ตามกฎการใช้กำลังและเราเห็นแล้วค่ะ เพราะว่าวันถัดมาเหลือเชื่อนะคะกัมพูชาได้มีการเซตสถานการณ์ขึ้นโดยการเปิดฉากยิงบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว แล้วอ้างว่าฝ่ายไทยยิงก่อน จนมีพลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บมีพลเรือนกัมพูชาเสียชีวิตซึ่งโป๊ะมาก เพราะว่าอ้างว่าคนตายอีกวันเผาเลยเก็บศพไว้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวจะถอดรหัสให้ดูว่ามันโป๊ะตรงไหนแต่นี่คือสิ่งที่เราประมวลมาให้เห็นค่ะ การตอบโต้ตามกฎใช้กำลัง เราเห็นแล้วค่ะเมื่อกัมพูชายิงก่อนประเทศไทยก็ตอบโต้คือการตอบโต้แบบกฎการใช้กำลังเนี่ยคือกัมพูชาใช้อาวุธเบาเราก็ใช้อาวุธเบาเช่นเขาใช้ปืนเล็กเราก็ใช้ปืนเล็กเขาใช้ปืนใหญ่เราใช้ปืนใหญ่ถ้าเขาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงมาแล้วมีพลเรือนของเราบาดเจ็บเสียชีวิตเรามีความชอบธรรมในการส่งอากาศยานอย่าง เอฟ สิบหก หรือว่า Gripen บินเข้าไปโจมตีพื้นที่ทางการทหารอย่างอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อค่ะเพราะเรามีกล้อง ซี ซี ที วี มีกล้องวงจรปิดและถ่ายให้เห็นว่าเสียงปืนมันดังขึ้นฝั่งกัมพูชากล้องเราเก็บเสียงเราเก็บภาพไม่มีทหารไทยบุกเข้าไปนะคะเสียงปืนฝั่งกัมพูชาดังก่อนและเราจึงตอบโต้ ตามสถานการณ์ในแฟนเพจกองทัพภาคที่หนึ่งระบุว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนมันเกิดขึ้นตอนเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธปืนยิงมาคาดว่าจะเป็นอาวุธปืนเล็ก เอ เค สี่สิบเจ็ด ยิงมาสามสิบนัด ประเทศไทยเองได้มีการตอบโต้ตามเหตุการณ์เราได้มีการสั่งให้ทหารเข้าแนวกำบังและยิงโต้กลับไปเมื่อสถานการณ์สงบเราก็หยุดแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นกัมพูชาเดินเกมเร็วค่ะประณามประเทศไทยผู้นำกัมพูชามีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แล้วรับลูกกันเป็นทอด ไม่น่าเชื่อนะคะอ่ะอย่างอันนี้โพสต์ฮุนมาเน็ต แล้วก็อันนี้ในแฟนเพจกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็โพสต์รับลูกกันฮุนมาเน็ตประนามเลยค่ะตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวว่ามีการยิงปะทะกันแล้วบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วโอ้โหกัมพูชาบาดเจ็บมากสื่อในกัมพูชานำเสนอข่าวว่านี่ไงผู้บาดเจ็บถูกหิ้วขึ้นรถพยาบาลขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปรักษาตัวแต่ไม่มีการรายงานว่ากัมพูชาเสียชีวิตนะคะแต่ในช่วงคืนวันนั้นเองค่ะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงคุณมาเน็ตโพสต์ข้อความใน Facebook ประนามประเทศไทยว่าประเทศไทยละเมิดข้อตกลงสันติภาพมีการยิงโจมตีมาฝ่ายกัมพูชากัมพูชาบาดเจ็บสามมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเรียกร้องให้ต่างชาติเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์นั่นแน่เอะอะจะเรียกต่างชาติตลอดยิงกันคราวที่แล้วที่ช่องบกยิงกันระหว่างไทยกัมพูชากัมพูชายิงก่อนไทยตอบโต้ ก็เรียกต่างชาติเข้ามาแทรกแซงจะไปฟ้องศาลโลกยื่นไปศาลโลกแล้วด้วยซ้ำ ปะทะกันช่องบกแต่ว่าเอาปราสาทตาเมืองทมช่องบกสามเหลี่ยมมรกตไปฟ้องศาลโลกมันเห็นเจตนาไงคะกระทรวงกลาโหมกัมพูชากระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาออกแถลงการประณามประเทศไทยอย่างรุนแรง เหลือเชื่อไหมคะ และที่มันโป๊ะเพราะอะไรรู้ไหมคะที่คุณมาเน็ตบอกว่า ประเทศไทยยิงก่อนกัมพูชาเจ็บสามเสียชีวิตหนึ่งอ่ะดูถัดไป ในโลกโซเชียลเขาก็มีการไปจับโป๊ะเนาะว่า เอ๊ เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเสียชีวิตจริงแต่มาจากการยิงปะทะหรือเปล่า ในแฟนเพจกองทัพบกทันกระแสเขาจับโป๊ะค่ะว่าแปลกๆเรื่องนี้แปลกๆนะ อืมบอกว่าเสียชีวิตแต่ภาพงานศพ ภาพงานศพทำไมทำไมดูแบบจัดงานศพ เร็วจังแล้วเผาทันทีเพราะว่า วันที่เกิดเหตุคือสิบสองพฤศจิกายนปะทะกันช่วงเย็น สี่ห้า โมงเย็น ถ้าจัดงานศพมันต้องเป็นตอนกลางคืนไหมไหมเพราะว่ามีดอกมงดอกไม้จัดเต็มเพราะวันรุ่งขึ้นเผาแล้ว เผาแล้ว แปลกไหมคะ ถ้าคิดว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงแล้วฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตแล้วมันพิสูจน์ได้นะเพราะอาวุธปืนที่ใช้ อาวุธปืนที่ไทยกับกัมพูชาใช้ไม่เหมือนกันนะคะ มันดูได้นะว่าหนึ่งเสียชีวิตจากอะไรและสองอาวุธที่ใช้ ใครเป็นคนยิงแต่เหลือเชื่อค่ะเผาเผาเลย แล้ว ในวันเดียวกันพา เอ โอ ที ลงพื้นที่เดินเกมเร็วไปดูหน้างานเลยซึ่งเรื่องนี้ที่ฉันสัมภาษณ์เสตอสท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกท่านยืนยันว่าคือมันเป็นแผนที่เอาจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาก็โกหกมาแล้วหลายเรื่อง และเราก็แจ้งไปยังนานาชาติแล้วนะคะว่าเหตุการณ์ข้อเท็จจริงมันคืออะไรแล้วเราลองคิดตามกัมพูชาอ้างว่า มีการยิงปะทะกันและทหารไทยแล้วกราดยิงใส่พลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บและเสียชีวิตเซตอสตั้งคำถามกลับไปว่า กัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนค่ะเราเข้าแนวกำบังและยิงตอบโต้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีประเด็นคือ ถ้ากัมพูชาเปิดฉากยิงก่อน มันจะมีพลเรือนอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แปลว่าคุณไปยิงในพื้นที่พลเรือนหรือเปล่าหรือสองคุณเอาพลเรือนมาเป็นโล่มนุษย์โล่กำบังหรือเปล่าอันนี้ต้องดูให้ออกและความโป๊ะของกัมพูชาถ้าเราย้อนกลับไปเอาจริงๆกัมพูชาก็โกหกมาแล้วหลายเรื่องทั้งหมดที่เห็นด้านหลังอันนี้เป็น fake news คร่าวๆนะที่ฉันไปรวบรวมมานะยกตัวอย่างเช่นพลโทมาลีออกมาโวยวายว่าฝั่งไทยใช้อาวุธชีวภาพ Hello สติไม่มี หากว่าเราใช้อาวุธชีวภาพลงข่าวตอนนั้นเป็นแม่ทัพกุ้งเป็นแม่ทัพภาคที่สองลงข่าวว่าแม่ทัพกุ้งเสียชีวิตแล้ว แม่ทัพกุ้งอัดคลิปบอกผมยังอยู่ตอนนี้เกษียณไปแล้วหรือถัดมา ลงข่าวปลอมว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตจากแก๊สพิษที่ประเทศไทยปล่อย เหลือเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ และนี่อ่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คะท่าน President of United States of America คะกัมพูชาลงข่าวว่าประเทศไทยปล่อยสารพิษแล้วไปเอาภาพเครื่องบินโปรยสารเคมีสีชมพูแต่ข้อเท็จจริงคือ นี่คือเครื่องบินที่โปรยดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ตรงฮอลลีวูดฮิลล์อะค่ะ ที่มันมีไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ในแคลิฟอร์เนียเสียหายบ้านเรือนคนรวยโอ้โหพังเสียหาย ใช้เครื่องบินดับไฟป่า กัมพูชาเอาภาพนี้มาแล้วบอกว่าประเทศไทยปล่อยแก๊สพิษมันหลายครั้งแล้วจริงๆค่ะที่เรามีประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้แต่เมื่อวันนี้เราปลดแอกปฏิญญาสันติภาพแล้วเขี้ยวเล็บกองทัพพร้อมแค่ไหนกองทัพบกว่ายังไงกองทัพเรือว่ายังไงกองทัพอากาศกำลังทำอะไรอยู่ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา